สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนสวัสดียามแลงค่ะ พบพ้อกันกับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องพบพ้อกันมื้อนี้อยู่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะบ้านหนองไฮค่ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านแม่นางตองอูค่ะ สีชมพูกับชุมแพบ่บ่ไกลบ่ห่างกันห่างจากบ้านนี่ประมาณห้าโลพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบอสคะมาเอาของฝาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งดำเอานี่เอา
โอ้โห
ครับโอ้ยเอาอยู่บ้านเพื่อนตัวนี่
โอ้ย จ้าอยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้ขอบคุณครับ มาเยือนบ้านเพื่อนได้ของฝาก
จ้า อันให้เอาไปกินได้จะไปฟาดหัวไอ้ปลาคอเด้อ
หูจะคว่ำไปกัดใจอยู่ตัวนี้
ว้าว
คนหลายๆครับ
จ้า
ครับ
การใช้บว่างช่วงนี้แม็กมาไล่อย่างเดียว
โอ
คนคนบาง้คนมาดังติเพิ่นมาแห้งหลายเพิ่นเพิ่นบ่มีเวลา
ย สะสะอ่อนเพิ่นได้มาไล่เนาะ สะอ่อนเพิ่นได้มาไล่เออ
เพิ่นมีเวลาสิมาเออ
บ่มีเวลาบอกน้ำข้นได้เสมอนี่
เออเพิ่นมาแห้งดังเพราะเจ้าวันนี้เขามาหาเพิ่น ครับ
เออ
นั่นล่ะคนละบอกกินน้ำกัน
เออ ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
โอ้ร่ำรวยเฮงๆแฟนคลับเยอะ
จ้าสาธุรวยๆปังๆ ค่ะมาเด้อพี่น้องมาพบพ้อกันพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ
ๆเงียบไว้แล้วครับ
ทางอำเภอชุมแพมาจวดมายาวกับอันเตยเสดิร์ดมาแรงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเบิ่งมาชมบรรยากาศพี่น้องมาชมบรรยากาศไปเข้าไปเบิ่งชมเดินชมบรรยากาศในงาน แม่อสมอก้ม
เจ้าเจ้าเจ้า
ก้มหน้าก้มตาแต่เนาะ
ผลิตเงินอย่างเดียวยังวะ
ผลิตเงินอย่างเดียวขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำ ได้เฮ็ดก็ดีใจแล้วเนาะ ขอบคุณพี่กันชัยเป็นสื่อเป็นล่าม เป็นอีหยังก่อเขาเอิ้นกิส
เฮ็ดหัน
เออ
เพิ่น
ได้มาไล่ให้ ให้มีมีมีห้องไผ่แน่ๆ
สว ย มีอันเจหวัง
เจหวาง
เจ
เจแหลม
เข้าเจแหลม
เจเผาเจแหลมสามคนแต่แม่อสมอได้เฮ็ดก็ดีใจแล้ว
ได้ดมกินก็เอา
<laughs> ได้ดมกินก็เอาโอ้ยเนาะ
การใช้การเฮ็ดได้เฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆเนี่ย
จ้า ดีแล้วดีแล้วอ้าย อืม ได้เฮ็ดให้เพิ่นได้ดมกินก็เอาละเฮา เออ เด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงพบพ้อกันค่ะบรรยากาศดีดีเบิ่งพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมแต่งหน้าแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำมาเบิ่งมาเตยเสดิร์ดน้ำกันปุ่นพี่น้อง บรรยากาศ ข้างข้างด้านหลังเวทีพี่น้อง ตอนนี้ก็เพียบพร้อมเบิดสุสิ่งสุอย่างแล้วกินข้าวกินน้ำก็สิพบพ้อกันหน้าเวทีมื้อนี้ตลก เฮาก็สิเต็มรูปแบบเพราะว่างานเจ้าภาพมื้อนี้ อืมลำเรื่องต่อก่อนกะพุ่นละเต้ยเสด็จจนฮอดสอดแกงจังปัง ไปใส่สามเอ้ย ของไปเมียนรถลูกสาวฉันก็เลยมักเสียตัวนี้แห้งหายสุ
เอากันไก่มานำนะเด้อ
ไปย่างไปหาแม่บักหลาปะ ไปหานั่นนั่น
กูบ่ปาก
ไปเบิ่งแม่ค้าแม่ค้าขายปลาหมึกก่อนบ่แม่นแม่ค้าขายข้าวกี จอยเอ้ยจอย
ยังอ้วนได้อ้วน
บ่ว่าเหลียต้องงวกเด้อคันเมียเอิ้น
ช่วยคือกันนี่นี่
ปานมื้อนี้แม่หยดคือแต่งงานหน้าแต่เว้นแท้
คู่สิพาไทยมิวสิก
อ๋อมิวสิกเพลง
ใช่ใช่ใช่
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรคะด้านเสียตัวให้ผัว
<laughs> อาจารย์ก่อนเนี่ยอาจารย์ก่อนเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี มันคิดฮอดเลยเร็ว
ลองบ่ได้
อาจารย์ก่อนเอาเอาเอาสักหนึ่งผลงาน
ไกลจากมา
คนละเพ
น้องยังจำหน้า
อย่ามา
ยังฟังเตือน ทุกวันทุกคืนห่วงหา
ไปเอาบังคับมากินก่อน น้องบักขลามครึ่งหนึ่ง
มาคารามเอาเบิดแล้วแจกเพิ่นเบิดแล้ว
มืออื่นมืออื่น
อันมื้ออื่นเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นอันเออเดี๋ยวเอามาฝาก
มาฝากเด้ ได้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 เดี๋ยวมันจะแต่งหน้าก่อนเฝ้า เดี๋ยวคู่สิบอคู่สิให้ให้อีก
เต มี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 ผู้ใดแน่ๆมีที่เอาบ่เธอบ่ได้เธอบ่ได้เต้นติ
เต้นเหมือนสุคนน่ะนะมันวันไปแต่งอยู่นะ
เอาไปแต่งแม่
แต่งแป๊บเดียวนึงดอก
ของเขาโจทย์ง่ายเขาก็เลยมาแต่งเนาะ
เอาไปแม่ไปแต่งแม่
เขาจิโจทย์ยากนั่นน่ะน้องเขาโจทย์ง่ายน้องเขานั่งหนาใสอยู่
สิบ่ยากแค่ได้นอนหนาอยู่ที่ยังนี่
<laughs>
ตาย
ผู้เฒ่าหน่อยเนี่ย
เออ นี่ล่ะพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ตลกจัดเต็มเด้มื้อนี้เพิ่นว่าตลกใหญ่ทั้งตลกใหญ่ทั้งตลกน้อยเด้มื้อนี้
ได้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 เสร็จเจอกันใส่ฮีนะฮีนะ
อืม ฮีนะฮีนะอะฮีนะอะเด้ออาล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 า จะไปมาเลยแล้วไปขายโรตีขายบ่ดีละขายไปนำขายบ่ดีละขายไปนำลา
เจอกันเจอกันพี่น้องจะค่อยจะพ่อกันด้วยจ้า
ฉันไปมาเลยแล้วไม่ขายโรตีฉันขายบดีละขายลีไปนำละขายบดีละขายหินไปนำ
แต่แท้แต่แท้แต่ ยืนดำมาผู้ใดซื้อ
<laughs>
โอ้ย
อายะ อีหยังก็ว่าอีหยังก็ออกไปแม่
นี่ดำนะพวกนี้ผู้ใดซื้ออ๋อหลวงพ่อเจ้าค่ะ
<laughs> อ่ะมื้อแลงพบพ้อกันพี่น้องตอนนี้กำลังสี่แต่งหน้า อ่าแดนเซอร์กำลังพากันเพียบพร้อมในการแต่งหน้าจะไปถ่ายทำมิวสิกของคุณแม่พรอภุรดีอย่าเสียตัวให้ผัวเก่า เออพี่น้องไปแล้วไปแล้วคุณ เริ่มบรรเลงแล้วพี่น้องมาเด้อมาฝ่าวมาเบิงพี่น้องถ่ายมิวสิกเพลงพบพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อฝากเพลงในเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเยี่ยมมากเลยพัดมือ เมื่อเมื่ออยู่อันนั้นโคตรมวนเลย
อันนั้นนั่นคืออย่างนั้น
เมื่ออยู่อันแสดงอยู่อันนั้นนวนครน่ะ
โอ้ยสู่เขาเนาะดันสู่เขาแล้ว
โอ้ยตุ่มตุ่ม
แค่ตะเกียงบ่ไต่
สุดยอดเลยฮะ
หาถึงหลังเลย
พี่น้องเพียบพร้อมแล้วนะคะอุปกรณ์ก็เพียบพร้อมแล้วเสียบคงเสียบขนเรียบร้อยแล้วนะคะพบพ้อกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะหามาเบิ่งว่าหน้าเวที หน้าเวทีเต็มหรือยังไปดูศาสตร์ก่อนเพราะว่าอ่า คุณแม่เพิ่นอันเอาศาสตร์มาให้ปู่โอ้พี่น้องเพีย ใส่ขายอยู่ใส่ อ่ะเพียบพร้อมแล้วเด้อค่ะพี่น้องหน้าเวทีก็โอเคแล้วอุ้ยศาสตร์ไก่ศาสตร์เต็มแล้วพี่น้อง ศาสตร์เต็มแล้วเด้อค่ะ เครื่องฟงเครื่องไฟเครื่องเสียงเพียบพร้อมแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกัน ไป มักลาคือหัวแม่อยู่ไหนนี่ผู้ใดว่าให้ฟัง
อืมก็คนมากับแม่แล้วแม่ก็จะ
เตแม่เลยบอกว่าอยู่นี่เต มาเด้อค่ะพี่น้องบ้าน บ้านหนองไห้หนองไฮนางามอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมเตยเสด็จไปพร้อมๆกันค่ะเมื่อนี้สอดแก่งจางปางนะคะ
เจ็บโอที่ก่อน
เอฟซีแฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนนะคะ
ผมก็จะได้ไปว่าผมเพื่อ
มาเที่ยว
ผู้ใดเอาอย่างมากไปส่งที่เราผมไม่ได้เอาอย่างน้ำโมจ้าเจียวแต่มันดีกัน
มามวนน้ำกันพี่น้อง
นะครับ
แม่ค้าแม่ขายกะลายค่ะ
ปีก็ดีกันนี่แหละนะครับก็ได้ไปเอาอย่างน้ำโมจากเที่ยวไปเอาแต่ฟัง
อืม
ผมไปเอาฟังมาสามสิบก้อนแล่นสองเที่ยวเอาผมสิยกให้พ่อใหญ่ทำไม่เอาไปไหนว่าเรารถไปสบาย
อืมร้านอาหารตามสั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้เลี้ยงยากบัด เอาก็ขอบคุณขอบคุณบรรดาพี่บรรดาน้อง
ไข่ปงไข่ปิ้งใส่กรอก
ทุกท่านทุกคนการใส่เสียงส่วนนี้ก็คงสิให้ลูกให้เต้าไปอาบน้ำอาบท่าไปเกี่ยหมูให้แล้วก็สิพีดไว้สะก่อนมอดไว้สะก่อนปล่อยทั้งด้านเวทีทางด้านเวทีตักไข่ปลาตลอดทั้งเวทีหมอลำก็จะได้ยาวเพราะว่าไฟมันพอใส่คำมาละมืดเข้ารถทั้งนั้น นะครับก็ขอบคุณในโอกาสนี้นะครับมืออื่นตอนเช้าพบกันไหมก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับผม เอาอีกหน่อยหนึ่งลืมลืมอสมเด้ออสม
เห็นบ่ครับพี่น้อง
อ่าอีกจากหน่อยแท่งตัวออกมานะครับวัดเจียวทำทาเนี่ยเพราะว่านายเพิ่นมา
อันนี้จะเป็นสอยดาว เฮิบ เฮิบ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 เอา
จากหน่อยนายเพิ่นก็จะออกทำตัวกับเฮากับทำทาติกติกตักตักมีเขียวให้ล้างมืออ่ามีปืนหน่อยยิ่งหน้าผากเทียบเทียบจากหน่อยอ่าพอนายไปแล้วเฮาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดรถบัด
อ่ะฮะไปเบิ่งการสอยดาวเอาเอา
นะครับเอาหน้าเอาตาไปจากหน่อยเด้ออสมอสมทุกท่านทุกคนละคุยกันเอาบัดเนี่ย
ย้ายคณะไปอยู่กับเพชรดีกว่าเว้ย
อย่าทิ้งเรียอย่าทิ้งเรีย
ย้าย
ฮัลโหลเซต
ฮัลโหล
อ้าวมาจับรางวัลกันเลยว่ะ
ไม่อันนี้เพื่อนสาวหนู
เชิญคุณพี่ให้พนักงานเราจับไข่ค่ะเอ้ยไม่ใช่เชิญจับไข่ค่ะ
อ้าว จับ
โอ้เรียบร้อยแล้วเนาะ
จะไป
จับไข่ในเคลียร์ด้วย
จับไข่ในอ่างค่ะ
โอ้นี่คงเสร็จไป
ป้าสอยดาวของขึ้นไหน
ของใหญ่มาทะเลออก
เด้
แน่นอนไหนพาไปแนะนำหน่อย
หนูจะแอบบอกเมื่อเช้านี้พระอาจารย์เอาตู้เย็นลงในไข่ใบสี
แถวแถว
เขียวแก่กับเขียวอ่อน
เอาละเนาะสำหรับเพื่อนสาว
รถจักรยานอยู่ในสีน้ำเงินแดง
ไปไปงานอันนั้นแม่มาเป็นตะมวนแท้
คือมดมาไฟน้ำหนอยาก
โอ้ยอยากไปอยู่งานมันหลายมา อันนั้นทำหนึ่ง
เป่าคาถาไล่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วตักขึ้นมาลูกอมกับน้ำส้มเพียบ
บอโจนะ งาน มีเซโลกรุงเทพอีกแล้วนี่
นี่
พนว่าม้วนม้วนฉันโอ้สุดสัญญาอ่อนสัญญาไป
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน
อยากไปหลายอยากมีอยากมีงาน
ตู้เย็นไหมคะ
เซอร์ไพรส์นะเด้อ
ทีวีดิจิตอลชุด home theater
อันนี้เพื่อนสาวนะคะฝากในเด้อค่ะพี่น้องอีหยังก็
ผลิตภัณฑ์ลีอา
ผลิตภัณฑ์อืม
ปู่แกบอกอย่างนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะคุณพี่คะตักได้แต่น้ำส้มกับลูกอมกันตั้งแต่เช้าเลย
อีหลีค่ะอีหลีแต่ก่อน แต่แต่แต่ก่อนเพื่อนสาวแต่ก่อนเพื่อนสาวคนนี้อ้วนมาก อ้วนจริงๆประมาณสักอยู่ที่หกสิบ กว่าโลเดี๋ยวนี้นางประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าโล
ลดแล้ว
อืม
สวยทุกคน
เอาเอาไข่ใส่ตะกร้าค่ะ
ดูค่ะ เออจริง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 
ไม่ไม่มียาไม่มียาลดน้ำหนักผสม
อ่ะ โอเค
สารสกัดธรรมชาติเลยค่ะ
เออ คันแม่นางตองอูรถนี่คนซื้อหลายแท้นะ
เออเดี๋ยวจะไปไม่น่าตะอูชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
โอเคขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซีหมอลำสุภูสุคนค่ะ
ไม่ถ้าไม่นางตองอุ๋มทานลีอาแล้วไม่ลดให้เหยียบหน้า
มาค่ะพี่ขาเอามาเอาไข่มาให้หนูจับเร็ว
เนอะ ว่าจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นางตองอู
ท้าท้าลองท้าลอง
โอ้ไม่ใช่เอาไข่มาให้หนูแกะเร็ว
แม่นางตองอูให้พิเศษเลยเดี๋ยวเพื่อนจัดให้
เออ
หนูจะไม่จะจับไข่พี่เขาอย่างเดียวเลย
ท้ามีการท้าลองปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูของบอสก่อนบอสได้อะไร
เออบอได้อะไรอ่ะ
นี่ไงภูมหา
เออ เออเออเออสายดี
ดีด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 
อ่า ของใหญ่ไอ้พัดลม
ของใหญ่
พัดตะกร้าก่อนเราตะกร้าใส่ของอ่ะเรา
เอาตะกร้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำส้มกับลูกอมจะตามมาแล้วต้องมีตะกร้าใส่ก่อนค่ะ
เมื่อกี้นี่พูด
อ่ะมาเด้อค่ะพี่น้องไข่พารวย อ่ะ พาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก
บอสเราใจบุญ บอสบอกว่ารางวัลใหญ่ไม่เอาจะเอาลูกอมไปแจกคณะทีมงาน
นี่ไง น่าจะประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ
ตั้งแต่หางเครื่องคอนวอยช่างไฟมือกลอง
เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีโอเค ฝากช่องด้วยนะคะฝากพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะคะช่องตองอูรำเพลิน
หมดเลยฮีโร่ก็เอาไป
Official นะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพาไปเบิ่งหน้าเวทีกัน วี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 อย่าวื้อวืนอย่าวื้อวืน ไปหาแม่ค้าก่อนนั่งวื้อวืนแล้ว คือมาขายไก่แท้ คือว่าน่าจะขายโซนทางไหนพุ่นฟังพุ่น
อยู่นี่กะเลียเฟียเนี่ยเหมือนแปดสิบโล
ซา
เอาชุดใจไปนอนปุ่น
ผู้ใด
หาหล่อนอยู่
อันเด็กเขาเขาไปหาอยู่ในเวทีนั่นแม่มาขายทำมานั่น
แกไปน้ำเจี๊ยบ นั่น
มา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 คุณแม่มามาเลี้ยงปลาหมึกนี่นี่
นั่น
ปลาหมึกปลาหมึกมาเลี้ยงปลาหมึกเนี่ย
เอาหนูจะให้เลี้ยงทำไมคุณลูกค้าก็ซื้อกินเองเลยเป้าจู่หมาไป
เอา เออ มาแล้วมาแล้วมาบสุคนเลยไผ่
อ๋อเราอยู่ใส่ อยู่ใส่พวกแม่ไปมาเราไม่เห็นไผ่ทางเส้นเต้
อยู่ในเวทีค่ะอยู่ในเวที
อันนี้คือไลฟ์สดใช่ไหม
อยากกินน้ำสะอาดสะอาดสะอาดจ้า
สะอาดสะอาดหนูดื่มไหมลูกหนูดื่มได้ไหม
อันนี้ลง
ไม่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 ได้ใช่ไหม
มาเด้อค่ะปลาหมึกสะอาดสะอาดค่ะแซ่บๆพี่น้อง
ค่ะค่ะค่ะก้อยก้อย เก๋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 
เลี้ยงแน่เลี้ยงแน่เอารถ
เดี๋ยวเบิ้ง
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปิดกันนะกับอ่าคลิปบุญบ้าน
น้องไฮ
น้องไฮนางามนะคะพี่น้องปังป่ายสมุทรสกุล
นางงามค่ะ จ้างไว้ตั้งมาสองป
ปีนี้จ้างีไว้เนี่ยก็แม่
ฮะ
จ้างไว้จะปีแล้วก็
จ้างไว้ตั้งปีหกหนึ่งคุณนะ
จ้าเวลาวันนี้เจอโควิดก็เลยพักไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
มันเป็น
อันเพราะว่านั่นอันเพิ่นบ่ให้ อันนั้นอันนี้จ้า
มีการ งานค่ะโอเคค่ะ
จ้า จ้า
พวกแม่ว่าสิไปบุญอยู่เด้ปูสาดไปแล้วอีหล่ะ
อืม อืมปูสาดไว้แล้วมื้อแลงพ้อกันหน้าเวทีเนาะแม่เนาะ
ค่ะหน้าเวที
จ้า
จองแล้วนะบ่จันกลางเสียกแล้ว
มื้อ อืมเต้ยเสดิร์ดฮอดแก้งซอดแก้งจังปางกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพบพ้อกัน
ค่ะ พวกแม่ไปเบิ่งอยู่หนองเหลียพุ่นน่ะขี่อเจาะอยู่ขี่ตูมเพียงจังเสีย
จ้า จ้า อืมโอ้มือที่ว่าลำอยู่ในนั่นศาลากลางบ้านที่ว่าบุญบ้านเพิ่นเนาะ
ค่ะ แมนค่ะข้างป้าอ้อยอุ้ยพวกแม่น้ำไปเบิ่งนี่ล่ะ
อืม มื้อมื้อนี้เป็นบุญบ้านแม่เลยแม่นบ่
ค่ะเป็นบุญบ้านแม่เลยค่ะ
อืม
แม่ก็เซ็นสนาวาจางกับนุ่มโจ
จ้า โอ
ก็ถึงว่าจะพ่อนาเราไง
้ จ้านี่นี่นุ่มโจอยู่นั่นนั่นนั่นอีหยังไข่ร้อยน้ำนี่
เต้โอ้ยรับไปสัตว์
จ้ากำลังเฮ็ด ย่างไปหาเบิ่งเราไปหาเราเลยเรากำลังเฮ็ดคลิปอยู่อ่ะโอเคพี่น้องค่ะ
อีหลาอีหลากินเลย
แม่เลี้ยงแม่นบ่
อีหลาอีหลาอีหลากินเลย
เออแม่เลี้ยงเอาเอาอร่อยนึงอร่อยนึงแม่เราเลี้ยงขอบคุณคุณแม่ใจดีนะคะ
เอาเอาเอา จัดไป
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะค่ะโอเคโอเค
ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ
ถือใจลูกสาวล่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆอ่ะพี่น้องเอามาพบพ้อกันใหม่กับแม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน Official ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรื่องเวที
โอเคค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ